สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีพี่น้องทางไกลทางไกลเด้อ มื้อนี้สิพามาทำเมนู แกงเห็ดเผาะครับพี่น้องครับ แกงเห็ดเผาะ น้ำออเจาะ พอดีแซ่บเลย โอ้ นางเอกก็ได้ โอ้ เห็ดเผาะนี้บ่าวฟีไปได้มาแต่ตลาดบายพาสสกลครับผม ไผยังบ่ได้เบิ่งคลิปตลาดบายพาสสกลก็กดเข้าไปเบิ่งได้นะครับเด้อ ตลาดบายพาสสกลนคร ส้มแบ้ ซาแนลครับ ของกิน โอ้ย หลาย ของกินหลายขนาดครับ ถ้าบ่าวฟีอยู่แปะตลาดบายพาสนี่ ย่านโอนกว่านี้อยู่ดอก นี่อยู่ไกลยังโอนป่านนี้ เอ้า นางเอกใส่หยังแน่นี่ เอ้า สมาชิกเข้า แล้วก็พี่ฟิล์มครับ กำลังจัดฉากเลย เอามากินข้าวอยู่ท่งอยู่ท่าครับ คือเก่ามื้อนี้ แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ ปันพี่น้องเบิ่ง ไผยังบ่ได้กินข้าวมากินนำกันครับ โอ้ เจ้าใส่ลูกโดดนำบ่หั่น
ไม่ใส่
ใส่แล้วบ่
ใส่เรียบร้อย
โอ้ น้อยๆ นี่ก็บ่ธรรมดาได้นี่ พิษสงมันหลายแท้เด้ นั่นคือแท้วะ คือแกงเห็ดแท้เนาะ
เอา แกงเห็ดเนาะ
โทรศัพท์เขาน้อยเลยจ้ะ
โอ้ อยู่กระเป๋าลูก โอ้ คืออยู่เลยเนาะ หอม หอมครับ หอมเห็ดเผาะเด้ หอมแกงเห็ดเผาะเด้มื้อนี้ คลิปนั้นมา
อ่อมกบ
อ่อมกบแล้วคลิปนั้น คลิปนี้มาแกงเห็ดเผาะ หอมหอมหอม โอ้ เห็ดเผาะอ่อนๆ เลยพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้มันคือ
เดี๋ยวได้
เละเซาะมาดิ
เอาแซ่บๆ ได้ บ่ ชิมเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
โอ้ คือครับ คือแกงเห็ดเผาะอยู่
แกงเห็ดเผาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ไทยเขากิน
พี่น้องทางไกลทางไกล กินข้าวเที่ยงนำกันครับ แกงเห็ดเผาะครับ มา เอาค้างไว้ดีก่อน เฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง
มันจะแห้ง
โอ้ ฟังเสียงตำ มาคิดนี่ก็ได้
หิวละ
หิวแล้วหิวแล้ว
เฮ็ดเวกไม่หิวละ
มื้อนี้จะใส่หลายได้อมื้อนี้บอกได้พริก50เม็ดนี่
เอา40 เม็ดพอเนาะ
โอ้เอาจักพอดีแซ่บนี่แหละ มื้อนั้นบ่ไหวพริก50เม็ดเจ็บท้องเลยมื้อนั้น
เอาแต่ฮ้อน
คลิป ตำส้มตำพริก50เม็ด โอ้ยบ่าวฝีมือเฮือนเจ็บท้องมาใส่ได้กินยารัดไว้ เอามื้อนี้เอาแซ่บๆเลยมื้อนี้ จวดๆเลยเด้อ
จวดจ้ะ
จวดๆเลยมื้อนี้ ครกนี่ก็น้อยโพดเดี๋ยวสิไปดาวครกใหม่ให้ ไว้ถ่ายคลิป มันยังกว้างๆเห็นมันยังเห็นชัดๆ น้อยโพด ไว้ตามกินอยู่เฮือดอันนี้
โอ้โห จะตื้ออันนั้นบ่
ใส่ลงไป โอ้ยจวดๆเลยมื้อนี้ จวดพี่น้องจวด ถ้าเป็นไอ้บัวไล่ก็สิแซ่บโลดแซ่บโลด
แซ่บโลด
เออไอ้บัวไล่ไอ้บัวไล่ดิแซ่บโลดแซ่บโลดแซ่บอย่างเดียวเลย
เราใส่อันนี้ไร
ไอ้บัวไล่นี่ใส่ อายิโนโมโตะหลายได้ไอ้บัวไล่นี่ สุดยอด เส้นลงไป
ชิมกันเลย
ได้ไหน โอเคซิกเรต
ซิกแล้ว
โอเคซิกเรต
มีสีเลย
โอ้สีสันจี๊ดจ๊าดเลย แซ่บๆเลยมื้อนี้แซ่บๆเลย แซ่บโลดแซ่บโลดบ่ เออมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน ครับ
ตำโดนพีรสใส่
เอาชิมดู เฮ้ยไหน
ยอด ก็ต้องเจอเลย เละเซาะมันนี่ล่ะ
เอา โอเคมาจัด เตรียมกินไปพี่น้องมา มาครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันบัดนี้ เด้อ แกงเห็ดเผาะ ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยพี่น้อง
ต้มไข่ยางมา
ต้มไข่ยางมะตูมเลยมื้อนี้โอ้ยเห็ดเผาะนี่ซื้อมาแต่สกลตลาดใบพาดพี่น้อง ฝีมือนางเอก มาครับมา
ยางมะตูม
กรุบกรับกรุบกรับเลยพี่น้อง ชิมมันตำบักหุ่งเนาะ ข้าวใหญ่
ไม่มีผ่าเลย
อ๋อเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แซ่บน้องแซ่บ ตักให้เบิ่งเลยนี่ ข้าวใหญ่พี่น้องพี่ โอ้แมงวันก็หลาย โอ้ยผมนะพี่น้อง เห็ดเผาะครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยอ่อนซื้อมาแต่ผลสกลครับ ตลาดใบพาดสกลมาเด้อ เอาฟีจะกินให้เบิ่ง ครับใหญ่เลยพี่น้องมา ครับใหญ่เลยพี่น้องพี่ โอ้ยฟังเด้อฟังเสียงเด้อ แซ่บพี่น้องฮะ ข้าวเหนียวฮ้อนน้ำ แซ่บพี่น้องแซ่บ ตำหุ่งน้ำ โอ้ย เข้ากันเข้ากัน ไข่ครับ ไข่ยางมะตูมเอาเปลือกเอาเนี่ย ไข่ยางมะตูมครับพี่น้องครับ เข้าไปเลย ตำหุ่ง แซ่บๆเลย เขาจำ กินข้าวอยู่กับปานไปลบ ฮ้อนกับฮ้อน แมงวันก็หลาย
ยุ่งหลาย
แต่บรรยากาศอยู่ทงอยู่ท้า อยู่ให้อยู่หน้าอยู่โซนยางคือเก้าพี่น้องเอ้ย บ่มีอย่างไรส้มแบ้ ซาแนล มากินน้ำกันแซ่บพี่น้องแซ่บเด้ แซ่บโลดบ่คือไอ้นั่นบ่ ครับ แล้วทางเอกกินโซ่เนาะ ครับเป็นไง ใส่ไข่เป็นหน่วยเลย ไงกินโซ่เนาะ ไข่หน่วยบางไงนะครับกึดกลืนกึดกลืน โอ้สีสันตำหุ่งกันได้กันนะพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  แซ่บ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 ตำหุ่งกับจนหมด เหลือไข่น้อยนึงไว้ให้นักเอกกิน เห็ดเพาะเนี่ยก็โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เห็ดเพาะหลายขนาดครับในตลาดใบพัดสกลนครพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินบ่จักอึดเลย มันไผยังบ่ได้เบิ่งก็กดเข้าไปเบิ่งเด้อตลาดใบพัด สกลนครส้มแบ้ ซาแนลครับกดไปเข้าไปเบิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย มื้อนี้ก็กินแกงเห็ดเผาะครับ ฮ้อนหลายพี่นางเอกพัดให้พี่ๆอยู่พี่ โอ้ย
โดดเนี่ย
ทั้งกินทั้งให้ไปน้ำ เข้าไปง่าย จ้ำน้ำตำหุ่ง ตักไส้ตักไส้ เข้าไปง่ายบ่นะ ไปเลยฮะ ใครบ้าง ใครก็ใส่เป็นน้อยพุ่น
อันเสีย
หอน พอ ยิ้ม หอน มีการพัดให้กันน้ำ เดี๋ยวสิต่อไฟมาไว้อยู่สวนยางก่อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ขอไฟไปจัง
ขอบคุณครับ
ควันก็ไม่สวย
มาไปยังบ่ได้กินข้าวมากินข้าวกับบ่าวฟีครับส้มแบ้ ซาแนล นางเอกน้องนุ่มนิ่มเพิ่นแกงเห็ดเผาะ ตำมะฮุ่ง ต้มไข่วันนี้โอ้แซ่บครับ มาเด้อ ไปที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ครับส้มแบ้ ซาแนลนะครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไรมีแค่นี้ครับพี่น้องครับจะกินข้าวแล้วกินอีกยังบ่อิ่มเอาให้หมดก่อน
ปวดแขนนะ
ไปพ่อครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มานี่ดิ
อยู่หลังกล้อง